ก็ไม่มีปัญหาเพราะวันนี้ผมก็นอนกับน้อง วันใหม่เขาก็มีซุ้มนอนของเขาแบบจัดมุมนอนของผมผมก็นอนอยู่บนเตียงอีกมุมนึง แยกกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันผมก็ต้องบอกว่าการดูแลวันใหม่ เพราะว่าวันใหม่ก็เริ่มจะเป็นวัยรุ่นแล้วนะครับคือสิ่งที่เราจะต้อง concern ไม่แพ้กันก็คือเรื่องของการที่เรา ก็ต้องพูดตรงๆเราก็ต้องระวังนะในเรื่องของความเป็นผู้ชายผู้หญิง ใช่ไหมฮะ แต่อันนี้ผมอยากให้ทุกคนมั่นใจได้ว่า เรา concern ในเรื่องนี้อย่างเต็มที่แน่นอนเราก็ต้องดูว่าคืออย่างวันหนึ่งวันใหม่ก็ต้องมีห้องส่วนตัวของตัวเองที่จะแบบเขาก็ใช้เวลาอยู่ในมุมส่วนตัว ทำอะไรด้วยที่ตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เขาอะ <laughs> ชอบดูหนังผีแต่เขาว่ากลัวผี เขาก็ไม่กล้านอนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเขาบอกเฮียมานอนอยู่ในห้องเดียวกันหน่อยแต่นอนคนละโซนกันนะแยกโซนกันไม่ได้นอน เตียงเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่แค่มีอยู่ด้วยแล้วอุ่นใจไม่กลัว
อยู่คนละโซนกันแค่แบบว่าเขาแบบให้มันมาเป็นเพื่อนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็สบายยินดีมากๆอยู่แล้วเพราะผมเป็นคนนอนง่ายผมไม่ได้นอนยากอะไรอย่างเงี้ย ทั้งหมดก็ประมาณนี้เลยครับโดยรวมเลยก็คือพวกเราสามคนบอยหน่องพัดก็คือแค่มาสานต่อในสิ่งที่แม่เคยทำอะไรไว้ให้น้องบ้างเราก็ทำให้แม่แทนทำแทนแม่แค่นั้นเองแล้วก็ อะไรที่วันใหม่พอเริ่มโตขึ้นมาเขาจะมี